วันนี้ครับผมมี สิบ จิตวิทยาสำหรับคนพูดน้อยฮะที่จะทำให้คุณสามารถเข้าสังคมเป็นและฉลาดในการเข้าหาคนด้วยฮะมาจากประสบการณ์ส่วนตัวเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเป็นคนพูดไม่เก่งเลย แล้วก็เป็นคนค่อนข้างเงียบเวลาเข้าสังคมมาฟังกันว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งครับคุณต้องรู้ตัวก่อนว่าถ้าสมมติคุณเป็นคนพูดไม่เก่งเลยเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำเป็นอย่างแรกเลยคือคุณต้องตั้งคำถามให้เก่งฮะตั้งคำถามให้เก่งทำยังไงฮะเราจะไม่ถามคำถามทั่วไปโดยปกติแต่เราจะถามคำถามที่มันย้อนแย้ง อย่างผมไปเจอจิตแพทย์หรือนักบำบัดเนี่ยในในคราบของคนปกติทั่วไปเนี่ยผมจะไม่ถามว่าทำไมคุณถึงมาทำอาชีพนี้นะหรือคุณชอบอาชีพนี้หรือเปล่าอันนี้คือคำถามทั่วไปแต่ถ้าถามแบบย้อนแย้งเนี่ยคือเราจะไม่ได้เห็นด้วยกับอาชีพเขาสมมตินะ เออผมเนี่ยได้ยินมาว่าจิตแพทย์มันก็ต้องนั่งฟังคนป่วยทุกวันเลยแล้วก็ต้องนั่งฟังปัญหาคนน่ะ ฟังบ่อยๆมันก็เกิดเรื่องลบนะแล้วถ้าเป็นผมเองผมคงจะอยู่ในอาชีพนี้ยากมากๆเลยอะเออพี่ทำยังไงพี่ถึงอยู่ในอาชีพนี้ได้นานขนาดนั้นอ่าเห็นปะลองเห็นต่างดู การเห็นต่างไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ ไม่เอาอะไรกับเขาหรือเราจะขัดแย้งกับเขานะครับเราเห็นต่างเพื่อให้บทสนทนาหรือคำพูดเนี่ยมันน่าสนใจคนเราเนี่ยเวลาพูดคุยกันคือเราจะรู้เลยว่าคนคนนี้เขาคุยกับเรา แล้วเขาดูจริงใจหรือเปล่ามันก็ดูจากบทสนทนาเนี่ยแหละถ้าเราไปคล้อยตามเขาทุกเรื่องมันก็จะทำให้เหมือนเราเป็นคนที่เอออฮอหมกไปตามเขาอะเป็นคนที่ไม่ค่อยน่าสนใจสมมติว่าถ้าพิธีกรดำเนินรายการเนี่ยเขาคุยกับแขกรับเชิญแล้วเขาคล้อยตามทุกเรื่องเลยเออดีนะคุณทำอาชีพนี้ต่อไปเออมันโอเคมากเลยนะมัน work มากเลยนะทั้งบทสนทนามันจะน่าเบื่อมากเป็นชั่วโมงใช่ปะแต่ที่พิธีกรสามารถละลายพฤติกรรมคนพูดได้เนี่ยเป็นเพราะว่าเขาเห็นต่างเอ้ยผมมองว่า ไอ้คนทั่วไปเนี่ยเขาไม่ทำกันนะ อาชีพเนี่ยถ้าทำให้คนหนึ่งทำอ่าเห็นปะเขาจะมีการขัดแย้งแล้วก็มีการใช้คำว่าแต่ อ่ะทีนี้มันก็จะมีเรื่องให้คนเนี่ยออกมาอธิบายแหละคือคนเราชอบเล่าชอบพูดชอบนำเสนอครับ การถามขัดแย้งมันจะทำให้เขาเนี่ยได้คิดพอเขาได้คิดเขาก็จะได้แสดงความสามารถบางอย่างออกมาแล้วมันจะทำให้เขาภูมิใจในตัวเองด้วยข้อที่สองครับต้องเข้าใจก่อนนะว่าการจะชวนคุยให้บทสนทนามันไหลลื่นไม่ได้เกี่ยวอยู่ที่ว่าคุณพูดได้ดีแค่ไหนแต่มันเกี่ยวข้องกับว่าคุณเลือกบรรยากาศได้ดีแค่ไหนอย่างสมมติว่าถ้าคุณไปร้านอาหาร แล้วมีคาเฟ่ในนั้นด้วยอ่ะบรรยากาศมันดีติดริมน้ำมันชวนคุยได้ยาวอย่างผมเคยไปร้านหนึ่งเนี่ยระหว่างที่เรานั่งคุยกันมันก็มีเป็ดมีสัตว์เล็กๆสัตว์น้อยเนี่ยเดินมาด้วยนะก็กลายเป็นว่าเราสามารถหยิบบรรยากาศตรงนั้นเนี่ยมาชวนคุยได้ประเด็นสำคัญของการเลือกบรรยากาศคือมันทำให้เขาอยากอยู่ในพื้นที่นั้นไปนานๆครับเพราะเขาอยากอยู่ในพื้นที่นั้นไปนานๆเขาจะชวนคุณคุยเองข้อที่สามฮะเวลาที่คุณไปกับเพื่อนหรือไปเที่ยวกับใครที่ไหนถ้าเป็นปกติเนี่ยเราอยากจะเปิดเพลงเพื่อโชว์รสนิยมของตัวเองให้เพื่อนรอบๆเห็นถูกปะแต่ ลองทำตรงกันข้ามดูฮะ สมมติว่าคุณเป็นคน control บรรยากาศ เป็นคนเปิดเพลงอารมณ์เหมือนดีเจอ่ะ คุณสามารถบอกเพื่อนได้นะ อ่ะ วันนี้ขอคนละเพลงส่งมาหน่อย แล้วก็เวียนกันไปเวียนกันไป ทุกคนก็จะได้มีส่วนร่วม การที่ทำให้คนอื่นได้โชว์รสนิยมในการฟังเพลงของตัวเองเนี่ย มันจะทำให้คุณได้เก็บข้อมูลบางอย่างฮะ หมายความว่าทุกครั้งที่คุณไปกับเพื่อนคุณก็จะรู้เลยว่า เฮ้ย เพื่อนคนเนี้ยชอบเพลงแนวประมาณไหน เพื่อนคนเนี้ยชอบฟังเพลงสไตล์ไทยๆนะ อีกคนนึงชอบแนวสากลนะ อ่ะ พอคุณรู้สไตล์เพลงที่เพื่อนชอบเนี่ย บรรยากาศโดยรวม เวลาคุณนั่งรถไปกับเพื่อนนะ มันก็จะอยู่ในมูดที่แบบ เฮ้ย เขาจะร้องเพลงไปตามเรา และเราก็จะร้องเพลงไปตามกันได้ การที่เราร้องเพลงไปพร้อมๆกันในรถเนี่ย มันจะทำให้เราอยู่ในจังหวะเดียวกัน มันคือศิลปะในการเป็นเหมือนกันฮะ หรือถ้าต่างประเทศเราเรียกว่าการ rapport building rapport building เนี่ยมันคือการสร้างความเหมือนฮะ พอเราอยู่ในบรรยากาศเดียวกัน ร้องเพลงไปด้วยกัน ขับรถไปด้วยกัน แล้วก็เปิดหน้าต่างชมวิวไปด้วยกัน มันจะสนิทกันเร็วมากนะ แม้ว่าจะเป็นคนใหม่ หรือเป็นใครก็ตามแต่ ถ้าเรารู้รสนิยมเขาในครั้งแรกแล้ว ครั้งที่สองมันจะง่ายมากๆเลย ข้อที่สี่ครับ อันนี้เนี่ย ถ้าคุณอยากสนิทกับใครจริงๆ แบบรู้ไส้รู้พุงเลยเนี่ยนะ เวลาคุณไปเที่ยวกับเพื่อนคนนั้นนะ คุณอาจจะสามารถไปเครื่องบินได้ แต่ผมเคยนะ หลายครั้งด้วย เวลาที่ผมอยากจะรู้จักใครสักคนเนี่ย แล้วเพื่อนให้เลือกว่าเราอยากจะนั่งรถไป หรือเราอยากที่จะนั่งเครื่องบินไป ผมจะเลือกนั่งรถไป เพราะการนั่งรถเนี่ย มันเป็นบรรยากาศหนึ่งที่ทำให้คุณน่ะมีช่วงเวลาในการคุยกับเขาได้นานขึ้นมากๆ เอาง่ายๆอ่ะ จากเพื่อนที่ไม่รู้จักเนี่ย ผมไปเชียงใหม่ แปดชั่วโมงอ่ะ โอ้โห คุณคุยแบบรู้เบื้องลึกเบื้องหลัง รู้ว่าเกิดที่ไหนอะไรยังไง คุยจนแบบไม่มีเรื่องอะไรจะให้คุยด้วยหรอปะ แต่ถ้าสมมติว่าการนั่งเครื่องบินเที่ยวไปด้วยคุยไปด้วย มัน มัน มันก็โอเคแหละ แต่ว่าเราอยากจะโฟกัสกับการเที่ยวไง เราอยากจะโฟกัสกับการชื่นชมบรรยากาศ แต่เวลาที่เราต้องการที่จะ deep อะรู้จักเขาแบบลึกซึ้งอะผ่านการพูดคุยอะลองนั่งรถดูสิ เพราะในบรรยากาศของการนั่งรถอะมันไม่มีทางที่จะทำอย่างอื่นได้ นอกจากกิจกรรมไม่กี่อย่าง ดังนั้นการนั่งรถไปด้วยกันเนี่ยนะครับ มันเป็นการที่คุณอะกับเขาอะได้รู้จักกันมากขึ้นฮะ ข้อห้า อันนี้ผมชอบ เพิ่งเห็นมาล่าสุดเลย คือเวลาเข้าสังคมเนี่ย ถ้าสมมติคุณรู้ตัวว่าตัวเองอะไม่ได้เก่งในการ entertain มากมาย นึกออกปะ การเก่ง entertain คือหมายความว่าชอบเล่าเรื่อง ชอบที่จะยิงมุกตลกตลกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณยิงมุกไม่เก่ง คุณต้องตบมุกให้เป็นฮะ เช่นผมเจอน้องคนหนึ่ง คือน้องคนนี้มันเป็น introvert แล้วมันเงียบมาก แต่นางอ่ะก็ไม่ได้กลายเป็นคนที่เงียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นึกออกปะ คือเวลาที่มันจะมีตัวโจ๊กก็คือคนที่ชอบเล่นมุก เล่นมุกประมาณว่า เนี่ยเวลาพี่เดินไปห้างเนี่ยนะ คนก็คือเข้ามาหาเต็มเลย น้องอีกคนเนี้ย มันก็ได้จังหวะมันก็ถามว่าโอ๊ยทำไมอ่ะเขามาขอลายเซ็นพี่เหรอเอ้ยเปล่า เขามาขามทางไปห้องน้ำบรรยากาศตอนนั้นคือมันเป็นจังหวะที่โบ๊ะบะมากเนอะปะผมรู้สึกนะว่าคนที่ตบมุกเก่งๆเนี่ยมันจะทำให้คนที่เป็นคน entertain เนี่ยชื่นชอบและเพื่อนแต่ละคนก็จะชอบด้วยฮะเพราะอะไรรู้ไหมถึงแม้เราจะเล่นมุกแป๊กเล่นมุกห่วยแตกแต่แค่เรามีส่วนร่วมอะ ในการ พยายามตบมุกเขาหน่อยอะเออเราก็จะกลายเป็นคนหนึ่งที่น่าเข้าหามากขึ้นนะเพราะว่าในวันนั้นเนี่ยนะครับผมกับหมู่คณะเนี่ย เรา นัดกันเพราะว่าเรามีเป้าหมายว่าเรามาแชร์ skill ทักษะที่เราเพิ่งไปเรียนรู้มาและอีกอย่างหนึ่งทั้งแก๊งเนี่ยก็เป็นแก๊งที่เรียนมาด้วยกันด้วยแต่น้องคนเนี้ยเขาก็ไม่ได้เรียนหรือไม่ได้เข้าคลาสเรียนมาก่อนแต่เนื่องจากบ้านอยู่ใกล้ผมก็เลยชวนมาพี่เขาก็ ก็คือบอกให้มาได้อะเพราะว่าพี่เขาก็ชอบน้องคนนี้เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมครับการที่เรารู้ตัวว่าเออเราก็ไม่ได้เก่งยิงมุกนะแต่เราเก่งที่จะมีส่วนร่วมเราเก่งที่จะตบมุกมันจะทำให้ทุกคนหรือหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบหรือทำให้บรรยากาศมันดีขึ้นนั่นเองข้อหกครับอันนี้เป็นข้อควรระวัง <laughs> ผมเพิ่งเจอมากับตัวคือมันเป็น ภาพที่ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกอ่ะ คืออย่าไปชวนใครมาดูหนังในสไตล์ของคุณฮะชวนมาดูได้ แต่คุณต้องสังเกตอาการก่อนสมมติว่าไปอยู่หน้าโรงแล้วไปจองบัตรเนี่ย ถ้าเขามีอาการว่าแบบเอ้ยเขาไม่เคยดูเรื่องนี้มาก่อนแล้วก็ไม่ได้มีอารมณ์ที่อยากจะดูสักเท่าไหร่ดูเกรงใจดูแบบอ่าก็ได้ก็ได้ แต่จริงๆแล้วลึกๆเขาไม่ได้อยากดูยานะฮะผมเคยคิดนะ อืมเคยคิดว่าน้องที่ผมสนิทด้วยเนี่ยเขาจะชอบดูหนังแอคชั่นแบบที่ผมดูไงผมก็เลยพาน้องเนี่ยไปดูอนิเมะหนังการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่มันก็เป็นหนังบู๊เหมือนกันเลย แล้วผมก็เคลมซะด้วยโอ้ยเรื่องเนี้ย แกต้องชอบแน่ๆอ่ะเดี๋ยวพี่เลี้ยงเลยคือลงทุนเลี้ยงหนังให้นางมาดูกับผมเลย กลายเป็นว่า หนังแม่งคือห่วยแตกนึกออกปะแล้ว น้องอ่ะก็มาบอกผมว่าโอ้โหพี่ ผมรู้สึกว่าผมจะไม่ดูอนิเมะเรื่องนี้อีกเลยอ่ะดีนะที่พี่ไม่พาคนอื่นมาพาแต่ผมมาคนเดียว <laughs> ขอบคุณมากนะพี่ที่เลี้ยงนะ คืออะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราอยากจะสร้างบรรยากาศที่ดีนะครับอย่าไปให้ใครมาชอบหนังสไตล์เดียวกับเราครับแต่ถ้าเกิดว่าเราชวนแล้วเขาเออเปิดใจอยากลองเองมีความกระตือรือร้นอยากจะมารู้จักเราจริงๆอันเนี้ยได้ไงฉะนั้นครับนี่เป็นกฎเหล็กเลยว่าห้ามชวนใครมาดูหนังในสไตล์ที่ตัวเองชอบถึงแม้ว่าคุณจะเลี้ยงเขาก็ตามข้อเจ็ดครับ อันนี้ สำคัญมากฮะเวลาที่คุณเข้าสังคมจนระดับหนึ่งจนคุณสามารถนัดเขามาใกล้บ้านหรือนัดเขามาบ้านได้เนี่ยสิ่งที่จะทำให้เขาประทับใจคุณไม่รู้ลืมเลยนะครับมันคือการที่คุณจะต้องเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดไม่จำเป็นต้องแพงหรือหรูเกินไปนะฮะคุณอาจจะทำอาหารให้เขา อย่างเคยมีหลายครั้งนะครับ เพื่อนผมเนี่ยมาบ้าน ผมก็คือทำสปาเกตตี้กุ้งให้กินอย่างดีเลย แกะกุ้งให้เห็นกันจะๆเลยว่าเนี่ยลงทุนทำจริงๆ แต่ผมไม่ได้ทำเพราะว่าเราอยากจะเอาใจเขานะตอนนั้นนะทำเพราะเรามีความสุข เรารู้สึกว่าตัวเองก็พอตัวในการทำอาหาร เราก็อยากจะทำอาหารอร่อยๆให้เขากิน ก็กลายเป็นว่า เวลาผมไปบ้านเพื่อนเนี่ย เพื่อนจะถามตลอดว่าอยากกินเมนูอะไรบอกได้เลยนะ เดี๋ยวจะไปตลาดไปซื้อมาให้ เฮ้ย มันรู้สึกประทับใจทำไมเพื่อนทำให้เราถึงขนาดนี้ อ่ะ มันก็กลายเป็นว่า การที่คุณต้อนรับใครดีเนี่ย อืม ดีในที่นี้หมายถึงเขาเห็นถึงความตั้งใจของคุณนะ เวลาคุณไปเยือนในสถานที่ในพื้นที่ของเขาบ้าง เขาก็จะต้อนรับคุณดีมาก แล้วเวลาแขกมาบ้านเนี่ย สิ่งสำคัญเลยคือเรียงรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสให้ดีฮะ สิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำเลยคือกลิ่นนะ อย่าให้บ้านมีกลิ่นอับ บ้านน่ะต้องมีกลิ่นที่มันทำให้เขาอยากกลับมาอีกฮะ อืม เพราะอะไรครับ เพราะว่าคนเรามันหายใจทุกวินาที ไม่มีใครหยุดหายใจ แล้วถ้าเขาหายใจเอาสิ่งที่ไม่ดี เอากลิ่นอับ เอากลิ่นชื้นเข้าอยู่ในปอดของเขาอ่ะ มันจะทำให้เขาไม่อยากจะกลับมาอีก แล้วก็ไม่อยากจะมาเจอเราอีกฮะ มันก็เป็นเรื่องดีถ้าคุณไม่อยากให้ใครมาบ้าน แต่ถ้าคุณอยากให้เขากลับมาอีกเนี่ย อ่ะ ลองเอาอโรมา หรือลองเอาน้ำมันหอมระเหยมาไว้ในห้องแต่ละจุดหน่อยนะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปอาจจะมาบอกว่ากลิ่นแบบไหนควรอยู่ในห้องแบบไหนนะครับ อันนี้เอาแค่รายละเอียดเบื้องต้นก่อน ข้อแปดครับ อันนี้เลิศมาก ผมอยากให้คุณเอาไปใช้เลย เวลาคุณพาเพื่อนไปในสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่ หรือร้านอาหาร หรือสถานที่ท่องเที่ยวใดๆก็แล้วแต่ พยายามเก็บความรู้สึกว่าคนนี้รู้สึกแบบไหน อีกคนนี้รู้สึกยังไง นะฮะ อย่างเช่นเวลาผมพาเพื่อนไปออนเซ็น ออนเซ็นก็คือสถานที่ที่เราจะไปแช่ตัวด้วยน้ำร้อนน้ำเย็นเนี่ยนะครับ แล้วก็แก้ผ้าทั้งหมด เราไม่ได้อยากจะเห็นความเป็นชายอะไรหรอก แต่ว่าเราอยากไปพักผ่อนไง ทีนี้ผมก็จะสังเกตว่า เอ้ย ออนเซ็นบางที่ที่ผมพาไปเนี่ย เพื่อนบางคนมันชอบมากเลย เพราะมันชอบแนว luxury คือคือแนวหรูหรา แต่บางคนชอบโทนน่ารัก ก็ต้องพาไปออนเซ็นแนวที่มันญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยได้แต่งชุดที่มันมีความญี่ปุ่นอะเออ เห็นบ้างว่าความรู้สึกของแต่ละคนเนี่ยในการไปที่ต่างๆ มันต่างกันฮะ ทีนี้เวลาคุณนัดเดทใครก็แล้วแต่ หรือว่าเวลาคุณชวนเพื่อนใหม่ไปก็ตามนะ ถ้าไม่ใช่คู่ชีวิตหรือถ้าไม่ใช่แฟนอะ คุณก็จะได้รู้ไงว่าคนใหม่ที่เราพาไปเนี่ย เขาเหมาะกับออนเซ็นประมาณไหน หรือ เหมาะกับคาเฟ่ประมาณไหน เขาอาจจะเหมาะกับคาเฟ่ที่มันดูย้อนยุคหน่อย หรือเขาอาจจะเหมาะกับคาเฟ่ที่มันดูทันสมัย หรืออาจจะเหมาะกับคาเฟ่ที่มันเรียบง่ายมินิมอลเงี้ย มันก็จะทำให้เขาอินมากขึ้นที่จะอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ นั้นเก็บความรู้สึกของทุกคนให้ดี เก้าครับ ข้อนี้มันคือรายละเอียดเล็กๆครับ สิ่งที่เราจะสังเกต ได้ดีที่สุดเนี่ย มันคือการชวนกินข้าวครับ เวลาเราชวนกินข้าวเราจะเห็นทุกอย่างในความเป็นเขา มารยาทอาหารการกิน ในจังหวะนั้นเราต้องสังเกตครับว่าคนคนนี้ชอบกินอาหารประมาณไหน อ่ะคนนี้ชอบกินส้มตำ คนนี้ชอบกินสั่งโทนผัดไทยมา อ่ะคนนี้ชอบกินประมาณนี้ คนนี้กินเผ็ด คนนี้กินหวานได้ หรือแค่ของหวานเนี่ย เราก็จะเก็บข้อมูลนะ คนเนี้ยชอบกินเค้กมะพร้าว อีกคนหนึ่งชอบกินเค้กส้ม ทีนี้ครับ เวลาคุณรู้ว่าคนเหล่านี้ชอบกินอะไร คุณได้ข้อมูลมาปุ๊บ พอถึงวันพิเศษวันสำคัญเนี่ย คุณสามารถเอาของหวานเหล่านั้นไปเสิร์ฟได้ หรือพาเขาไปในร้านอาหารที่มันมีของหวานที่เขาชื่นชอบ อย่างเงี้ยครับ มันจะกลายเป็นว่าคุณน่ะใส่ใจคนจริงๆ แล้วมันจะกลายเป็นว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่น่าคบหามากครับ ข้อสิบ อันนี้ผมให้เป็นอันดับหนึ่งที่ควรให้ความสำคัญกับมันมากๆนะครับ เวลาที่คุณอยากจะให้ใครสักคนประทับใจจากการชวนเขามาเที่ยวหรือไปทริปต่างๆเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนชวนเอง คุณต้องออกแบบประสบการณ์ให้ดีที่สุดฮะ ทำให้การมาเที่ยวกับเราเนี่ย มันเป็นการมาเที่ยวที่น่าประทับใจอะ หมายความว่ายังไงครับ ทุกสถานที่ที่คุณพาไปหรือคุณชวนไปเนี่ย มันจะมีความรู้สึกอยู่ในสถานที่แห่งนั้น คุณต้องคาดเดาได้ล่วงหน้าว่าสถานที่นี้ ในช่วงเช้าเนี่ยอ่ะคุณจะพาเขาไปในที่แบบประมาณไหนอ่ะอาจจะพาไปในที่ที่มันผ่อนคลายสงบสงบ อ่ะช่วงบ่ายเริ่ม adventure เริ่มสนุกเริ่มตื่นเต้น ช่วงเย็นน่ะอาจจะเป็น feel ไปนั่งอยู่ชายหาดแล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกดิน ทรงๆประมาณนี้คุณ มันจะทำให้ คนรู้สึกว่า เอ้ย มันเป็นการจบที่ดี เพราะฉะนั้นคุณต้องเรียงบรรยากาศให้ดีนะครับ ว่าคุณจะ เนี่ยไปเที่ยวในสถาน แล้วสถานที่ตรงนั้นเนี่ยมันทำยังไง และนี่คือสิบจิตวิทยา คนครับ คุณจะสังเกตได้ว่ามันไม่ใช่แค่การชวนคุย แต่มันคือทั้งหมดฮะ ตั้งแต่ต้นจนจบ ในความสัมพันธ์เนี่ยไม่ใช่แค่การเจอเขาแค่ครั้งเดียว แต่มันคือการชวนเขามาอยู่ในพื้นที่ของเรา ชวนเขาไปนั่นไปนี่ หรือการมาหาอะไรทำร่วมกันนะครับ ลองเอาไปปรับใช้ดู และถ้าคุณชื่นชอบข้อไหนมากที่สุดเนี่ย คุณบอกผมได้ ฟังมาถึงตรงนี้ สิบ ข้อผมก็อยากจะถามทุกคนเหลือเกินว่าคุณเคยใช้ข้อไหนบ้างครับ แล้วผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไงบ้าง สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกกับทุกคนว่านี่เป็นคลิปแรกของช่องเลย ที่ผมได้ออกมาพูดนานขนาดนี้ แล้วก็podcast ยังมีทำไม่อยู่ แต่ อันเนี้ยคือคลิปใหม่ คลิปใหม่ที่เอาหน้าผมขึ้นมันอาจจะออกมาจากประสบการณ์ ผมอาจจะเรื่องในประสบการณ์จริงเนี่ยมาเล่าให้กับคุณได้ฟังกัน และผมอยากจะฟัง feedback จากทุกคนอย่างตรงไปตรงมา ช่วยผมหน่อยเถอะนะฮะว่าคลิปแรกของผมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง คุณอยากให้ปรับตรงไหนไหม พูดตรงๆได้เลยนะครับ ให้ feedback ได้เพื่อการพัฒนาที่ดีขึ้น แล้วเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปกับผม ไอเฟล Amazing Storytelling ครับ